ครับก็มาสู่ช่วงที่สองของในรายการ The Key Man ของเรานะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับผมก็คงจะมาขยายผลต่อจากคราวที่แล้วนะครับแล้วก็มาพูดถึง เรื่องราวที่น่าสนใจจากการที่เรามีเรื่องของคำว่า เอ ซี มาเกี่ยวข้อง และเมื่อคู่นะครับที่ผมพูดถึงค้างไว้ว่าวันนี้การที่เราจะใช้ประโยชน์จาก เอ ซี ก็คือการที่เราจะสามารถเชื่อมโยง เอาผู้คนมากมายที่มีความหลากหลาย แล้วทำให้การเชื่อมโยงนั้น ก่อเกิดประโยชน์กับเราได้อย่างไร และผมก็ได้แนะนำคำว่ายืดหยุ่นไว้นะครับคำว่า flexible ทำอย่างไรเราจะสามารถปรับตัวให้เรายืดหยุ่นเข้ากับผู้คนใน เอ ซี ก็ต้องอาศัยการเชื่อมโยงนะครับที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมโยงเขาได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและพร้อมกับนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นคุณค่ามาแบ่งปันกันแชร์กันใช้ประโยชน์ร่วมกัน และตรงนี้ครับที่เราจะมาขยายผลต่อกับคำว่า เอ ซี มีประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทย ครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะสังเกตได้ง่ายๆครับว่าผู้คนในสังคมเราเนี่ยนะครับ เริ่มให้ความสนใจกับคำว่า เอ ซี เราสังเกตง่ายๆครับวันนี้ไปไปเชียงใหม่เนี่ย เมนูภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือบางที่นะครับที่มีลูกค้าเยอะๆในบางย่านผมไปเนี่ย เขามีภาษาพม่าแล้วครับ เขาไม่ได้แค่มีเมนูเฉพาะคนไทยแต่มีคนพม่าด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงมีเมนูไทย ก็เพราะว่ามีคนที่หลั่งไหลมาเข้ามาในเชียงใหม่คนพม่านะครับ ขึ้นลงจากเหนือก็มาใช้ชีวิตในเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมืองสำคัญสำคัญที่เป็นหัวเมืองเมืองท่องเที่ยว หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ชายแดน ถ้าเรานึกถึงในอดีตนะครับ เราอาจจะเห็นภาพได้ว่าถ้าเราบอกไปจังหวัดนี้ไหม ถ้าเรานึกถึงแม่สอดในสมัยก่อนหรือจังหวัดตากเนี่ยนะแม่สอดอดีตเนี่ย ถ้าตอนไม่มี เอ ซี ย้อนไปสิบปีเนี่ยคงไม่มีใครอยากไปแถวนั้น เมืองคงไม่เจริญทำเลคงไม่ได้เป็นทำเลทองเพราะถือว่าไปเมืองปลายสุด ไปเมืองที่ ต้องบอกว่า เป็นทางตันเป็นเหมือนสุดซอยต้องว่าอย่างนั้นนะครับเหมือนเราไปไหนแล้วมันรู้สึกว่าซอยตันเนี่ยเราคงไม่เข้า คือถ้าซอยไหนที่มีคนผ่านเยอะๆเป็นถนนเกตเวย์ที่มีคนต้องใช้เส้นทางการสัญจรก็จะคึกคักแน่นเพียบเลยนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจตรงที่ว่าผู้คนก็จะผ่านไปผ่านมา พออะไรที่มันมีการเคลื่อนย้ายของคนมีอะไรที่มีการ movement หรือว่ามี traffic เยอะๆ traffic ก็คือการจราจรเนี่ยแหละครับการจราจรไม่ว่าจะเป็น traffic ของผู้คนคนเยอะๆหรือรถเยอะๆเนี่ยนะครับทำเลนั้นก็เป็นทำเลทองทันที ให้เราจะค้นพบเลยว่าวันนี้ทำเลทองเนี่ย หลายที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอย่างครับเปลี่ยนไปเพราะ เอ อี ซี นี่แหละครับ ทำไมถึงเปลี่ยนไปเป็นทำเลทองก็เพราะลองดูอย่างนี้นะครับ ในอดีตเนี่ยนะครับเราไม่มีการเปิดด่านชายแดน ไอ้จุดที่ไม่เปิดด่านชายแดนเนี่ยก็เหมือนซอยตันแหละครับไม่มีใครไปเพราะมันไม่รู้จะไปไหนต่อเหมือนเป็นสุดเขตประเทศไทย แต่ปรากฏว่าพอเดี๋ยวนี้เนี่ยพอ เอ อี ซี เปิด ผู้คนก็ไหลผ่านกันเข้ามาเพราะว่าคนจากชายแดนเราจะเห็นว่าชายแดนจากลาวก็ดี พม่าก็ดีทางฝั่งแม่สอดก็ดีคึกคักมาก เห็นว่าจะเปิดด่านทางแถวทวายวิ่งเข้ามาทางการ ผู้คนก็ไปจับจองทำเลสมัยก่อนบอกปลายสุดเลยกาญจนบุรีไปทางนู่นเลยไกลๆเลยเนี่ยนะออกจากเมืองไปไม่มีใครไปจับจองไม่มีใครอยากไปซื้อที่ดินแต่ตอนนี้ราคาที่ดินแพง ไปทางด้านจังหวัดที่ไม่ค่อยเคยมี ด่านเลยนะฮะ หลายๆด่านที่เกิดขึ้นนะครับก็เจริญคึกคักเพราะผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาในประเทศไทย และนี่แหละครับสิ่งที่เราค้นพบว่าวันนี้จากแค่ข้อตกลงจากคำว่ากฎหมายที่เปลี่ยนข้อตกลงของ เอ ซี มีผลกับ การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทำเลนั้นเปลี่ยนเป็นทำเลทองโดยทันทีเลย ครับ นอกจากคำว่าทำเลที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอะไรที่มีผลกับคำว่าทำเลอีก นำมาซึ่งรายได้ครับเพราะวันนี้พอผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาจากชายแดนเข้ามาก็เกิดเป็นทำเลทองมีการค้าขายมีร้านรวงมีร้านค้ามีสถานเริงรมย์มีสถานที่ต่างๆที่เป็นการ เพิ่มพูน กำลังซื้อต้องบอกว่าเป็นการนำเสนอสิ่งที่เป็นความต้องการของผู้คนในสังคมที่เข้ามาเช่นห้างสรรพสินค้า นะครับ สถานบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านทำหน้าทำเล็บตัดผมนะฮะหรือแม้แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ สถานให้การศึกษาเพราะว่าหลังจากที่พอผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยนะครับพอมีผู้คนมากมายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้ผู้คนในสังคม เขาไม่ได้มองกันแค่ว่า วันนี้ต้องซื้อที่ไหนแล้วครับ วันนี้ที่ไหนดีเขาไปซื้อที่นั่นที่ไหนมีฉันไปที่นั่นและอะไรที่เจริญดีกว่าถูกกว่าไปที่นั่น งั้นตรงนี้แหละครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป วันนี้ เอ อี ซี เป็นประโยชน์กับคนใน แถบชานเมือง ความเจริญก็ไป ลองเปรียบเทียบนะครับแค่ เอ อี ซี ยังไม่มา ท่านจะเห็นเลยครับว่าวันนี้ความเจริญไปแล้ว ห้างสรรพสินค้าไปเปิดตามชายแดนแล้ว หลายบริษัทไปตั้งรกรากรองรับเลยครับคือไปรองรับว่า วันหนึ่งถ้ามี เอ อี ซี มาเนี่ยผู้คนจะไหลเข้ามาเพราะว่าวันนี้ไม่ได้แว่เราเข้าเข้าไปนะครับ เพราะแน่นอนครับว่าถ้าเราทำธุรกิจในเมืองไทยแล้วเรากำลังบอกว่า เอ อี ซี เราต้องไปลงทุนใน เอ อี ซี บางครั้งก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าการข้ามไปเนี่ยแม้นภาษีจะลดจริงแต่อาจจะไปเจอเรื่องของ สิ่งที่เป็น เงื่อนไขที่เป็นกำแพงเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ non-tariff barrier หรือ เอ็น ที บี นั่นคือสิ่งที่ไม่อยู่ในเรื่องของ ภาษีพิกัดภาษีที่ลดลงไปนะแต่เป็นเรื่องเบื้องหลังหรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่ก็คือข้างหลังที่เป็นกำแพงเพิ่มขึ้นเช่นกฎระเบียบเรื่องของ การจดทะเบียนการทำธุรกรรมต่างๆต้องมีเงื่อนไขนั้นเงื่อนไขนี้ต้องมีตราสัญลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้เป็นกฎระเบียบยุ่งยากที่ทำให้เรายากต่อการเข้าไปทำธุรกิจใน เอ อี ซี หรือประเทศ เอ อี ซี นั่นเองนะครับ และนี่คือจุดที่ท่านต้องมาหันมามองว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามีกำแพงภาษีและกำแพงภาษีลดลงลดจากกำแพงนี้วิ่งเข้าไปเจออีกกำแพงหนึ่งท่านจะทำยังไง ตรงนี้ครับสิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นว่าวันนี้ถ้าวันนี้เกิดขึ้นจริงในปีปลายปีห้าแปดนะครับ อดใจรอครับไม่เกิน สองปีกว่าเนี่ยนะฮะเพราะปีนี้ปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สองปีกว่าๆเกือบสามปี พอหลังจากนั้นเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยถามว่าจะมีคนเข้าไปเปิดทำธุรกิจไหมแน่นอนครับคนที่จะเข้าไปก็คือคนที่มีความพร้อมไปทำธุรกิจใหญ่ๆ แล้วพร้อมที่จะลงทุนแต่ถ้าเราเองเป็นชาวบ้านทำยังไงครับ วันนี้ทำเลทองเกิดครับทำเลทองที่ว่าจะทำให้คนหลั่งไหลเข้ามาก็คือตามแนวชายแดนแหละครับที่ผมพูดถึงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีคนสนใจทำเลอย่างนี้แต่วันนี้ผู้คนที่ไหลเข้ามาถ้าวันนี้เรามีความพร้อมเราเป็น local วันนี้เป็นโอกาสของคนที่ ต้องบอกว่า think global ครับแต่ act local คือคิดในระดับโลกแต่มาใช้ใน local ก็คือวันนี้ถ้าเราสามารถเข้าใจสังคม เอ ซี และเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคน เอ ซี เราจะทำยังไงให้เชื่อมโยงความต้องการของเขา และเราให้เข้ากัน เราไปวางแผนเลยครับเราไปอยู่ตามชายแดนเราไปวาง network ของเราเราไปวางระบบของเราแถวชายแดนก็ได้ไม่ต้องข้ามไปก็ได้ครับ แต่การที่ไม่ข้ามไปเนี่ยถามว่าเขาจะมาไหมถ้าเรามีของดีเข้ามาครับและวันนี้เราค้นพบว่าคนใน ไม่ว่าจะเป็นพม่าเอ่ยทางกัมพูชาเอ่ยหรือแม้แต่ทางลาวก็ดีนะครับ เพื่อนบ้านเหล่านี้เนี่ยนิยมสินค้าไทยแล้วเขาชอบเขาก็เดินเข้ามาซื้อจะเห็นว่าเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลุ่มคนที่อยู่ทางชายแดนก็จะเคลื่อนย้ายเข้ามาเพราะฉะนั้นคำว่า เอ ซี การเคลื่อนย้ายจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่ตามชายแดน เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะปรับตัวยังไงที่จะเชื่อมโยงเขาครับแน่นอนครับการเชื่อมโยงนำเสนอคุณค่าที่ทำให้เขาเห็นว่าเขาสนใจและเรามีดีที่ทำให้เขาสนใจที่เขาจะมาเชื่อมโยงกับเราแต่เมื่อเขาสนใจวิ่งเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าการตลาดแบบ Marketing Approach เราเข้าเข้าหาได้ Approach ได้ แต่หัวใจครับ ภาษาครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ เรื่องของภาษาการเรียนรู้ผู้คนสังคมใกล้เคียงถ้าเราอยู่ตรงไหนคนที่เข้ามาลูกค้าเราจากเคยเป็นคนไทยวันนี้เป็นประชากร เอ อี ซี เราจะทำอย่างไรถ้าคนเหล่านั้นเดินเข้ามาเราจะทำอย่างไรให้เขารับรู้ข้อมูลแล้วสนใจที่จะมาทำธุรกิจกับเราเพียงแต่ว่าเราหาสิ่งที่เป็นคุณค่าที่หยิบยื่นนำเสนอให้เขาเห็นไหมว่าเรามีดีอะไร และตรงนี้ครับที่เราจะมาบอกกันว่าวันนี้เป็นโอกาสครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องหันกลับมามองว่าวันนี้โอกาสตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างไรกับเราเป็นประโยชน์อย่างไรกับท่าน เพราะฉะนั้นวันวันนี้ถ้าท่านสามารถเตรียมความพร้อมนะครับเอาสิ่งที่เราได้พูดคุยกันนะครับถ้าวันนี้ท่านอยู่ชายแดน ท่านก็หาประโยชน์จากสิ่งที่ท่านคุ้นเคยเป็นเจ้าถิ่นนี่แหละครับเพราะหลายคนนะครับมองไม่ออกแล้วก็พยายามที่จะใช้ประโยชน์จากการที่เป็น เอ ซี ไป Think Global แล้วพยายามจะไป Act Global แต่ผมบอกเลยครับวันนี้ถ้าคิดแบบ Global แต่เอาสิ่งที่คิดตรงนั้นมาต่อยอดเป็นประโยชน์ในฐานะที่เราเป็นเจ้าถิ่น เป็นเจ้าของ local ใช้ local ก็คือเรื่องของท้องถิ่นของเราให้ก่อประโยชน์ กับตัวเรามากที่สุดแล้วท่านจะได้เปรียบครับ ท่านครับวันนี้หวังว่าสาระดีๆที่เราได้พูดกันเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ในแง่ของมุมมองของคำว่า เอ ซี เป็นประโยชน์อย่างไรกับท่านและวันนี้ก็เวลาหมดครับ ก็คงจะพบกับผมใหม่ในรายการ The Key Man ครับซึ่งจะพบกับผมดรสมชาย อาชราเป็นประจำนะครับ ทุกวันพฤหัสและวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ